สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโซเชียลเดือดร้านตัดผมชายแซ่บไฟลุกเกินเบอร์โซเชียลแห่แชร์ภาพโปรโมทร้านตัดผมชายแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามที่มีช่างตัดผมเป็นผู้หญิงสองคนแต่งตัวแซ่บพร้อมท่าโพสต์ร้อนๆระหว่างตัดผมให้ลูกค้าจนทำให้คนในโลกโซเชียลทั้งคอมเมนต์ยอดไลค์ยอดแชร์หลายพันครั้งเจ้าของโรแจ้งเป็นแค่ภาพโปรโมทเฉยๆเผยตอนนี้คิวตัดผมของร้านยาวไปจนสิ้นเดือนแล้วผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังร้านเรียวคัตตั้งอยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครพบกับนางสาวพัชราพรพรหมรักษาหรือฝนอายุ ยี่สิบสี่ ปีเจ้าของร้านและเป็นนางแบบสาวที่อยู่ในภาพโดยคุณฝนเปิดใจว่าก่อนจะถ่ายภาพเซตดังกล่าวได้คิดเล่นๆกับเพื่อนว่าไหนๆเราก็แต่งตัวเซ็กซี่แล้วก็ลองถ่ายรูปโปรโมทร้านเลยแล้วกันวันรุ่งขึ้นก็เรียกช่างภาพส่วนตัวมาถ่ายภาพเซตดังกล่าวให้ทั้งนี้หลังจากโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ลงไปทำให้มีคนแชร์เป็นจำนวนมากตอนนี้เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นและให้ความสนใจมากขึ้นแม้แต่กระทั่งโทรศัพท์ก็มีสายโทรเข้ามาจองคิวตลอดทั้งวันทั้งคืนบางคนก็ตั้งใจมาใช้บริการตัดผมจริงๆบางคนก็ชอบโทรมากวนตอนดึกตอนนี้คิวตัดผมยาวไปถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วหากถามว่ากลัวไหมก็มีกลัวบ้างแต่จะไปไหนมาไหนก็มีคนไปด้วยตลอดเลยอุ่นใจขึ้นมาบ้างคุณฝนเจ้าของร้านระบุว่าตนไม่ใช่ช่างตัดผมตามที่เข้าใจกันแต่เป็นเจ้าของร้านที่ตัดสินใจถ่ายภาพวิวลงโซเชียลตั้งใจเพียงจะโปรโมทร้านเท่านั้นแต่ก็ไม่คิดว่าผลตอบรับจะดีเกินคาดขนาดนี้โดยส่วนตัวแล้วมีความชอบการแต่งตัวแนวแซ่บๆอยู่แล้วและรู้ว่าหากลงภาพในโซเชียลก็มีทั้งคนชมและคนด่าแต่ก็เลือกที่จะไม่ดูคอมเมนต์เหล่านั้นเพราะตนเป็นคนคิดบวกและพร้อมน้อมรับคำติชมสำหรับร้านเรียวคัสสาขาที่สี่เป็นธุรกิจที่ตนและแฟนหนุ่มเข้ามารับช่วงต่อจากครอบครัวปัจจุบันรับตัดผมชายเริ่มต้นที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีช่างมืออาชีพพร้อมให้บริการสามคนหากใครสนใจก็สามารถเข้ามารับบริการที่ร้านตามที่อยู่ข้างต้นหรือโทรมาจองคิวที่ร้านก่อนก็ได้ขณะที่ลูกค้าชายท่านหนึ่งได้เข้ามารับบริการที่ร้านเรียวคันกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกตามมาจากโพสต์ที่ทางร้านได้ลงในโซเชียลและสนใจเพราะเจ้าของร้านสวยเลยเลือกที่จะมาตัดผมที่ร้านนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ